นมกูดกูดนมโอ๊ตกูดเมด
ประโยชน์เยอะ คลายหิว
นมกูดกูดนมโอ๊ตกูดเมด
ไม่มีแลคโตส ไม่มีกลูเตน ไม่มีถั่วเหลือง
นมกูดกูดนมโอ๊ตกูดเมด
เวลาไหนก็กู๊ดนมโอ๊ตกู๊ดเมดที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ฉลองให้ทุก moment ความซ่าที่กลับมา อยากไปไหนก็ได้ไป ไปสนุกให้สุดกับทุก moment ที่โหยหา หยิบเป๊ปซี่ แล้วออกไปซ่า ให้สาสม
เมื่อเริ่มมีเสมหะ อาจส่งผลมากกว่าที่คุณคิด เริ่มมีเสมหะใช้แนกลองมีตัวยาอะเซทิลซิสเทอีน หกร้อย มิลลิกรัม และละลายเสมหะอย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มมีเสมหะใช้แนกลอง ผลิตจากเยอรมนี